มหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรี ถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ณ วัดญาณสังวรารามวรมหาวิหาร ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยยอดกฐินพระราชทาน กฐินสามัคคี และพุ่มผ้าป่า จากพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญ ร่วมบริจาคยอดรวมทั้งสิ้นกว่า 5 ล้านบาท วันนี้ณพระอุโบสถวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหาร ในพระบรมราชูปถัมภ์ พระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรวิหาร ได้มีพิธีทอดกฐินพระราชทาน ประจำปี 2567 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐิน ให้มหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรี เป็นผู้อัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทาน ถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาถ้วนไตรมาส เพื่อนำปัจจัยบูรณปฏิสังขรณ์พระอาราม สนับสนุนกิจกรรมต่างๆ บริจาคเงินเพื่อจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้โรงพยาบาลวัดญาณสังวราราม บริจาคเงินเพื่อสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนผู้รู้ยสส 80 โดยดร.บุษบาชัยจินดา รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรี ประธานในพิธี พร้อมผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษามหาวิทยาลัยศรีปทุม วิทยาเขตชลบุรี และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีจำนวนมาก ถวายแด่พระสงฆ์รูปที่ได้รับความยินยอม คือพระโสพลคณาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดชลบุรีฝ่ายธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารในพระบรมราชูปถัมภ์และแขกผู้มีเกียรติ ได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์จำนวน 30 รูป ดร.บุษบาชัยจินดารองอธิการบดี มหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรี ประธานในพิธีได้ถวายกฐิน โดยยอดกฐินพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในเบื้องต้นอย่างไม่เป็นทางการ เป็นเงินทั้งสิ้น 4,735,328 บาท 25 สตางค์ และยอดรวมกฐินพระราชทาน พร้อมกับต้นผ้าป่า และจากพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญ ที่ร่วมบริจาคในปีนี้รวมเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า 5 ล้านบาท โดยภายในงานได้จัดให้มีโรงทานจากพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญหลายสิบซุ้ม มาแจกอาหารและเครื่องดื่มให้กับผู้ที่ร่วมบุญในวันนี้อีกด้วยค่ะ นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพ ข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน